สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาอีกเช่นเคยนะคะ ทาง Voice ที วี ค่ะ ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ แขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคนะคะ มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ อืม
ชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้
ใช่แล้วอืมติดอาทิตย์นี้เราติดค้างประเด็นจากเมื่อวานนี้ที่พูดถึงเกม
วันนี้อาทิตย์นี้ ค่ะ
Angry Brides
จริงๆแล้วจะพูดเรื่องเกม Angry Bride แล้วก็พูดถึงเจ้าสาวอินเดียเลยที่เอ่อให้ตรงประเด็นไปเลยปรากฏว่าเราก็เฉยใส่ไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะมาก
อืม เดีย ใช่ อืม <laughs> ออกน้ำออกทะเลไป
เพราะว่าปรากฏว่าเราไม่สามารถจะพุ่งประเด็นไปที่กรณีของเอ่อ
ครับ อืม
ประเด็นการกดขี่ผู้หญิงในสังคมอินเดียได้เลย
สินสอดของตนทีผู้หญิง อืม
ถ้าเราไม่เข้าใจในหลาย ๆเรื่องเช่น
ครับอืม
ความแตกต่างกันระหว่างการแต่งงานแบบหาคู่เอง
อืม อืม
ความแตกต่างกันของหลาย ๆ วัฒนธรรมที่เขาไม่คิดว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นการที่พบรักกันเป็น
ครับ ใช่
love at first sight เป็นรักโรแมนติกนะคะ
อืม ครับ
แต่จริง ๆ แล้วการแต่งงานเนี่ยควรจะเกิดขึ้นจากการจัดการอย่างเป็นระบบ
อืม ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในรายละเอียดนะคะไปจนกระทั่งถึงระบบการให้สินสอด
ครับ อืม
ซึ่งในแต่ละวัฒนธรรมก็มีความเข้าใจและมีการอธิบายเรื่องสินสอดแตกต่างกันออกไป
ใช่ ครับ
ทีนี้ก็เลยอยากจะให้คุณอาจพูดเรื่องความหมายของสินสอดนะคะ
อืม
เพราะว่าสำหรับคนไทยเราก็จะเข้าใจแบบไทยนะสินสอดทองมั่นต่างๆค่ะ
อืม ครับ ผมจะพูดถึงสินสอดของเอ่ออินเดียนะฮะของเอ่อดาวรี่นะฮะแต่ว่าเอ่อในนี้นะฮะที่ผมไปหามาเนี่ยเขาเขาเขียนว่าต้องอ่านว่าดาวอริ
ค่ะ ค่ะ
คงจะมาจากภาษาอินเดียหรือเปล่าไม่ทราบนะครับโดยที่คนที่เขียนนี่คือเป็นสมาคมนักศึกษาไทยในมหาวิทยาลัยพาราณสีนะฮะก็เขียนว่าคำว่าดาวรี่ไม่ได้หรือคำว่าดาวอริไม่ได้หมายถึงสินสอดหรือสินสมรสเพราะความหมายเดิมจากตระกูลราชบุตรที่เป็นนักรบในเมืองราชสถานเมื่อรบชนะข้าศึกก็จะได้เครื่องบรรณาการต่างๆพร้อมทั้งได้หญิงสาวจากเมืองขึ้นมาครอบครองและปัจจุบันแต่ละครอบครัวต้องแบ่งสมบัติให้ลูกๆโดยเฉพาะลูกสาวที่จะต้องไปอยู่บ้านฝ่ายชายหลังจากแต่งงานแล้วสมบัติก้อนนี้ถือเป็นหน้าตาของครอบครัวฝ่ายหญิงเพื่อที่ลูกสาวตนจะได้ไม่เป็นภาระของครอบครัวฝ่ายชายมากเกินไปที่สำคัญคล้ายจะบอกลูกสาวตนในเครื่องหมายคำพูดนะครับมิได้มาอาศัยฝ่ายชายฝ่ายเดียวนะนะครับจากความหมายที่ดีนี้ดาวรี่คือสมบัติของฝ่ายหญิงที่ได้มาจากครอบครัวของตนเพื่อจะไปมีครอบครัวมิได้หมายถึงค่าตัวเพื่อซื้อฝ่ายชายแต่อย่างใดเลยอย่างไรก็ตามในปัจจุบันครอบครัวของชาวอินเดียบางครอบครัวของฝ่ายชายได้เรียกร้องค่าดาวรี่มากมายตามที่ตนอยากจะได้บ่อยครั้งที่ต้องทำให้ครอบครัวฝ่ายหญิงต้องล่มจนเป็นหนี้ล้นพ้นตัวก็มีดาวรี่โดยความหมายจากสเศรษฐบุตรในพจนานุกรมของสเศรษฐบุตรนะฮะแปลว่าทรัพย์สินของฝ่ายหญิงนี่คือความหมายที่แท้และดั้งเดิมแต่ท่านหลายคนเข้าใจว่าค่าสินสอดมาใช้ผิดความหมายเพราะว่าค่าสินสอดหมายความว่าฝ่ายชายต้องมอบให้ฝ่ายหญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้น่าสนใจเพราะว่า
อืม
ถ้าดูตามความหมายดั้งเดิมนะคะของของสินสอดเนี่ยไม่ใช่การที่
ครับอืม ที่จะต้องไป
ผู้หญิง
ไปเหมือนเหมือนไปจะใช้ว่าซื้อหรือเปล่า
จะใช้คำว่าซื้อก็ไม่ใช่ เพราะว่าในในความเข้าใจของเราในปัจจุบันนะคะก็จะมองว่า
อืม ครับ
คือเราเราเอาสังคมเราเป็นบรรทัดฐาน
อืม อืม
สังคมไทยเป็นสังคมที่ผู้ชายจะต้องหาสินสอดทองมั่นมาสู่ขอผู้หญิง
ครับ อืม
แล้วก็เราก็มองว่าอันนี้คือการแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมีค่านะคะนี้พอเราใช้ค่านิยมอันนี้
อืม ครับ
กลับไปมองสังคมอินเดีย
อืม
อันนี้คือคือยังเรายังไม่ดูในรายละเอียดในอาทิตย์ในเมื่อวานนะคะที่เราพูดว่ามีผู้หญิงถูกเผากี่คนเจ้าสาวถูกฆ่ากี่รายต่อปีอันนี้กลับไปสู่ความหมายดั้งเดิมกลับไปสู่ความหมายพื้นฐานของมัน
ครับ อืม อืม ครับอืม ครับอืม
นี่เมื่อเรามองว่าเอ๊ะสังคมเราผู้หญิงมีค่านะ
อืม
เวลาผู้ชายอยากมาสู่ขอผู้หญิงไปไปไปเป็นภรรยานะคะก็จะต้องหาเงินหาทองมาให้พ่อแม่ของฝ่ายหญิง
อืม อืม ครับ อืมเป็นค่านม
ดู เป็นค่าน้ำนมดูเป็นการยกย่องให้เกียรติฝ่ายหญิง
อืม ครับ
แต่นะคะเมื่อไปดูคำอธิบายของคำว่าสินสอดในความหมายเดิมที่แปลว่าทรัพย์สินที่ติดตัวผู้หญิงมา
ครับ ติดตัวกับเจ้าสาวมาอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทรัพย์สินที่จะเอาไปตกรางวัลให้กับผู้ชาย
ครับอืม
หรือว่ารู้สึกว่าอุผู้ชายเป็นสมบัติเป็นอะไรเนี่ยเป็นเอ่ออะไรที่มันเลอค่าอมตะมากนะคะการที่เราจะได้เขามาเป็นสามีนี่เป็นบุญเป็นคุณมากเราจึงต้อง
อืม ครับอืมอืม อืม ครับ อืม
เอาเงินทอง
ครับ
เอาทรัพย์สินสิ่งของนะคะไปมอบให้แก่เขาเพื่อที่เขาจะได้ยอมมาเป็นสามีของเรา
อืม ครับ อืม
แต่จริงๆแล้ว ทรัพย์สินที่ติดตัวฝ่ายหญิงเนี่ยไปอยู่บ้านของฝ่ายชายเนี่ยเป็นการทำให้ผู้หญิงมีศักดิ์ศรีมากขึ้น
ครับ อืม ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้ครอบครัวฝ่ายชายดูถูก
อืม อืม
ไม่ให้เป็นการถูกมองว่ามาอาศัยบ้านเขาอยู่มาอาศัยมาแบบมาเป็นแบบอะไรดีคะสิ้น
ครับอืม อืม สิ้นไม้ไร้ต่ออืมมาแต่ตัวเปล่า
มาแต่ตัว ไม่ใช่เจ้าสาวที่มาแต่ตัวนะ
อืม
มีพ่อแม่ที่จะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่พ่อแม่ให้มาก็เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้
อืม อืม ครับ
มีเครือข่ายของญาติพี่น้องของฝ่ายหญิงที่จะดูแลเธออยู่เพราะฉะนั้นผู้ชายจะทำอะไรกับผู้หญิงที่เป็นภรรยาของตน
อืม ครับ อืม อืม ก็ต้องเกรงอกเกรงใจ
พ่อแม่ผู้ชายจะทำอะไรต่อลูกสะใภ้ก็ต้องมีความเกรงใจ
อืม อืม
เกรงใจต่อทรัพย์สินที่เธอพกมาด้วยว่าเธอไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือยค่ะ
ครับ ความจริงสิ่งที่คุณคำผกาพูดในกรณีนี้ทำให้ผมนึกขึ้นนึกขึ้นในวัฒนธรรมญี่ปุ่นขึ้นมาได้ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งตัวสินสอดที่เรียกว่ายูอิโนกิงที่ในการที่จะฝ่ายเจ้าบ่าวจะสู่ขอเจ้าสาวแล้วมีโยเมอิริโดกุหรือตัวที่เขาเรียกว่าทรัพย์สินของเจ้าสาวที่จะต้องนำไปบ้านเจ้าบ่าว
ค่ะ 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 เหมือนของจีนด้วยของเกาหลีด้วยก็เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับใช่ ในวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกที่จะต้องมีตั้งแต่ตู้
ค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าทุกอย่างอย่างญี่ปุ่นเขาก็ต้องเตรียมกิโมโนไว้กี่ชุดกี่ชุดสำหรับเจ้าเอ่อลูกสาวที่จะต้องไปออกเรือน
ค่ะ ค่ะ
ตู้ก็จะต้องใช้ตู้อย่างดีเพื่อที่จะให้ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยไม่สามารถดูถูกได้นะครับโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดก็คือจะต้องมีทรัพย์สินที่ติดตัวไปกับของเจ้าสาวด้วยก็คิดว่าวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกนี่ก็คงจะแสดงให้เห็นชัดว่าระหว่างสินสอดกับตัวดาวรี่ที่หมายถึงสินที่ติดตัวของเจ้าสาวไปเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องทั้งระบบสินสอดทั้งเรื่อง
ครับ
เอ่อความหมายของความรักและการแต่งงานที่เปลี่ยนไปด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
เราจะเข้ามาคุยกันเรื่องต่อเนี่ยสินสอดต่อ
สินสอดต่อ คุยในฐานะที่เราสองคนไม่เคย มีประสบการณ์ทั้งให้และรับสินสอดกันเลยนะคะ
<laughs> คุณคุณแม่ผมมาที่เป็นญี่ปุ่นเนี่ยยังบอกเลยรู้ว่ารู้สึกว่าค่าสินสอดที่เมืองไทยเนี่ยแพงมากแล้วบอกกับลูกชายสองคนไว้ว่าไม่ต้องไปขอผู้หญิงนะให้หนีตามกันแล้วค่อยมาขอขมาทีหลังจะได้ไม่ต้องเสียค่าสินสอด
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะในในวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ครับ
ใน Southeast Asia ไทยลาวหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ
อืม ครับ
จริงๆแล้วเราไม่มีพิธีแต่งงานนะ
อืม
คุณอัด
อ๋อเหรอครับผม
ไม่มีงานแต่งงานคืองานแต่งงานเนี่ยแขกคิดว่าการ
อ๋อไม่มีงานแต่งงานที่แบบอืม
set up เอ่อระเบียบแบบแผนของประเพณีพิธีการแต่งงานเนี่ย
ครับ อืม
แขกเจอครั้งแรกก็คือในหนังสือของเสถียรโกเศ
อืมใช่
ที่จะมาบอกว่าต้องแห่ขันหมากอย่างนี้ต้องกั้นประตูเงินประตูทองประตูนาคแบบนี้
ใช่อย่างนี้อืมครับอืม
มีเอ่อรดน้ำสัง
ผมก็ใช้เล่มนั้นในการที่จะต้องเป็นเอ่อพิธีกรงานหมั้นซึ่งเป็นแทบจะเป็นอาชีพผมเลย
อันนี้ก็คือเป็น invention tradition tradition อย่างหนึ่งเป็นการเป็นประเพณีประดิษฐ์อย่างหนึ่ง
การประดิษฐ์ประเพณี ผลิตขึ้นมา
และถามว่าชาวบ้าน คืออย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยการแต่งงาน
ครับ
ก็เป็นเป็นพิธีนะคะจะมีพิธีที่เป็นคนชั้นสูงนะแต่ถามว่าไพร่ราบทหารเลวชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยเอ่อการสร้างครอบครัวการจะเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ยโดยมากก็ใช้วิธีหนีตามกัน
อืม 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 อืม
ถ้าไม่ใช้วิธีหนีตามกันก็ใช้วิธีฉุด
อืม
แล้วเขาบอกว่าใครโดนฉุด
อืม
อันนี้คือไม่ได้พูดถึงความหมายของข่มขืนในสมัยนี้นะคะ
อือฮึ
สมมุติว่าไปชอบเจ้า
ฉุด เออเจอ
ลูกสาวบ้านไหนนะคะ
ลูกสาวบ้านนี้
ก็นัดแนะ
อืม
นัดแนะให้
หนีตามกันเสื้อผ้า
เตรียมเสื้อผ้าไม่ ถ้าหนีตามกันผู้หญิงดูไร้ศักดิ์ศรีไงว่าหนีตามผู้ชาย
อืมอืม อืม
ต้องทำทีเป็นว่าไปฉุด
มันเป็นตัวฉุดโอ้โห
ไปฉุดก็คือว่าไม่ได้เต็มใจจะไปเลยแต่จริงๆแล้วห่อผ้าไปแล้ว
ตั้งใจจะไปเลย ห่อผ้าไปเรียบร้อยเอ๊ะไม่ได้เต็มใจไปแต่ทำไมเสื้อผ้าพอ
ต้องบอกว่าเมียฉุดเมียเทวดา เพราะว่าเมียที่ไปฉุดเอามาเนี่ยฝ่ายผู้ชายจะต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงที่จะโดนพ่อแม่ของฝ่ายหญิงฆ่ายิงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นการเสี่ยงชีวิตแสดงว่าต้องเห็นผู้หญิงคนนี้มีค่ามากพอที่ตัวเองจะเสี่ยงชีวิตไปฉุดมา
อืม ครับ อืม ยิง ครับ อืม อืม อืม
ฉุดแล้วหนีไปแล้วสักพักก็กลับมาไหว้มาขอขมาหรือมีลูกแล้วก็จะมีการรับขวัญ
กลับมาขอขมา อืม อืม
นะคะรับขวัญหลานหรืออะไรก็ว่าไป
อืม ครับ อืม
นี่คือคือเพราะฉะนั้นเรื่องสินสอดเราก็คงเอามาจากวัฒนธรรม
ตะวันตก
อิน
อินเดีย
ไม่รู้ว่าปนกันกี่วัฒนธรรมด้วย
เออปนกันมาเพราะว่าเรา นะทั้งจีนอินเดียหลายๆอันที่มารวมกันอยู่ตรงที่เอ่อเมืองไทยนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะ
ค่ะ นะคะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องสินสอดต่อของอินเดียค่ะ
อืม นะครับสินสอดของอินเดียเนี่ยครับตอนหลังจากที่ต้องหาเรื่องนี้ฮะผมไปเจอบทความดีมากนะครับจาก
ค่ะ
ไอ ซี ยู International Christian University นะฮะ Center for Gender Study เป็นศูนย์ศึกษาทางด้านเพศสภาพนะฮะแล้วก็คนที่เขียนบทความนี้ก็คือเป็นนักวิจัยในสถาบันวิจัยวัฒนธรรมเอเชียของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
International Christian เนี่ยนะฮะของญี่ปุ่นนะฮะมหาวิทยาลัยนี้ของญี่ปุ่นฮะชื่อคุณคามายานีชินนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นชาวอินเดียเลยนะฮะผมที่อ้างอิงเมื่อวานหลายอันผมก็อ้างอิงมาจากบทความนี้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ได้พูดถึงนะฮะว่าค่าตัวของผู้ชายนะฮะของอินเดียในค่าสินสอดในระบบดาวรี่เนี่ยคือว่าถ้าผู้ชายที่จบระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่รวมอาชีพแพทย์หรือวิศวะนะฮะแสดงว่าอาชีพแพทย์กับวิศวะเนี่ยก่อนเนี่ยจะต้องมีค่าตัวที่สูงกว่านะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งเงินเดือนใน เงินเดือนขั้นต้นของผู้จบปริญญาตรีในอินเดียจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยถึงสามพัน บาทเมื่อคำนวณมาเป็นเงินไทยแล้วนะฮะแล้วจะต้องให้ดาวรี่ที่มีมูลค่า
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทขึ้นไปถึงสองล้านบาทบางคนอาจจะเรียกร้องมากกว่านั้น
ค่ะ ก็คือเมื่อระบบสินสอดนะ
กี่เท่าครับเนี่ย
<laughs> ระบบสินสอดจากเดิมที่เป็นแค่เออสินสินทรัพย์สิน
สินติดตัวของเจ้าสาว
ติดตัวไปเข้าบ้านไปอยู่ในในบ้านผู้ชายนะคะตอนหลังเนี่ย
อืม ครับอืม อืม
มันมีความเป็นทุนนิยมอยู่มาก่ขึ้น
ใช อืม
จริงๆแล้วการแต่งงานน่ะ
อืม
ถ้าเราถอดรหัสว่าด้วยความรักและความโรแมนติกออกไปทั้งหมด
ครับ อืม
การแต่งงานคือการลงทุนอย่างหนึ่งนะคุณอัดเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแขกเป็นผู้หญิงอินเดียแขกอยากได้สามีรวยแขกอยากได้สามีดีๆ
ใช่อืม มันมีดีๆเป็นฉัตรแก้วกั้นเกศงามหน้างามเนตรเป็นหนักหนา
แขกไม่อยากได้สามีกระเลวกระลาด ไม่อยากได้สามีจนจนสามีเงินเดือนน้อยๆสามีแบบที่จะไปกัดก้อนเกลือกินแขกอยากได้สามีเป็นวิศวกรเป็นหมอเป็นทนายความ
อืม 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 รูปหล่อด้วยอะไรอย่างนี้
อยากได้ของดีก็ต้องจ่ายแพง
ลงทุน
อันนี้คือ
<laughs> ของดีและของของดีและฟรีไม่มีในโลก
ของดีราคาถูกไม่
<laughs> ไม่มีในโลก
ไม่มีในโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณอยากได้สามีดีๆคุณก็ต้องเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะเอาไปคือยิ่งยิ่งสามีเงินเดือนสูง
ครับ อืม
ค่าสินสอดก็จะสูงตามไปด้วย
ก็ต้องศูนย์ตาม อืม
พอพูดอย่างนี้นะคะคนไทยรับไม่ได้ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเอาเอาการแต่งงานนะคะไปผูกพันอยู่กับวัตถุกับเงินนะคะแล้วก็
อืม ครับ อืม
ในอีกด้านหนึ่งนะคะคนก็วิจารณ์ระบบการให้สินสอดทองมั่นของสังคมไทยเหมือนกันว่า
อืม ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันมันเหมือนการรักษานะคะผู้หญิงเนี่ยพยายามจะหาคุณสมบัติผู้หญิงไทยอาจจะไม่เหมือนผู้หญิงอินเดียคือผู้หญิงอินเดียเนี่ยอาจจะต้องเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะไปจ่ายสินสอดแล้วหาได้สามีดีๆแต่ผู้หญิงไทยอาจจะไม่ต้องเก็บเงินแต่ต้องสั่งสมคุณสมบัติต่างๆนานาเช่น
ครับ อืม อืม ครับ ใช่สินสอด อืม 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 ความเป็นเบญจกัลยาณีทั้งหลาย
เอ่อเริ่มต้นจากอะไรคะเล่นเปียโน
<chuckles> เล่นบัลเล่ต์
เรียนเรียนบัลเล่ต์เรียนทำอาหารเรียนทำอาหารก็ต้องดูอีกว่า
อืม
คุณจะเรียนที่
ต้องคอร์ดองเบลอ
วิทยาลัยครูสวนดุสิตราชภัฏไหม จะเป็นกอร์ดอนเบลอไหม
<chuckles> กอร์ดองเบลอไหมอืม
แล้วก็จะต้อง
มีงานอดิเรกทำการฝีมือ
มี ขี่ม้าหรือเปล่า จะขี่ม้าหรือจะตีเทนนิส
อืมใช่ อืม
หรือจะว่ายน้ำยิงธนู
นี่นี่พูดถึงเจ้าสาวในยุคปริศนาปะครับเนี่ย
เอาสมัยนี้ก็เหมือนกัน
<chuckles> ก็มีใช่ไหม
ก็คือเราต้องเรียนหนังสือให้ดีต้องพ่อแม่การลง
ครับอืม จบโรงเรียนคอนแวนต์
การการลงทุนของพ่อแม่ที่มีกับลูกสาวถ้าคุณอยากให้ลูกสาวคุณเติบโตไปได้สามีดี
อืม ครับ อืม
คุณจะส่งลูกเข้าเรียนเทศบาลไหมคะ
อืม
คุณก็ต้องส่งลูกเข้าโรงเรียนที่จะไปเจอคนในชนชั้นเดียวกันหรือว่าชนชั้นที่สูงกว่าคุณ
คอนแวนต์ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการลงทุนเหล่านี้สำหรับแขกนะแขกมองว่าก็เหมือนการสะสมเงินไว้จ่ายค่าสินสอดให้กับผู้ชาย
อืม อืม ถูกต้อง
สมมุติว่าแขกให้ลูกแขกเนี่ย
ครับ
มีงานอดิเรกเป็นแค่เออ สะสมสแตมป์
ครับ
จะได้ไหมเนี่ย สามีดีๆ
<chuckles> มันต้องมีงานอดิเรกที่แบบไปพบปะแล้วก็มีสังคมมีสโมสรกับเขา
ถ้าแขกเออหาเงินได้มากกว่านั้นนะคะอาจจะยอมลงทุนสมมติว่ามาจากชนชั้นกลางแบบกลางกลางกลางมาก
อืม อืม ใช่
แต่มีความทะเยอทะยานอยากจะดันลูก
อืม ครับ
ให้ไปสู่สังคมชนชั้นสูง
อืม
ถ้าไม่ผ่านเวทีประกวดนางงาม
อืม
ก็ต้องผ่านเวทีเดอะสตาร์
อืม เอ เอฟ ทั้งหลาย
เอ เอฟ ทั้งหลาย
อืม
หรือไม่คุณก็ต้องยอมหมดเนื้อหมดตัว ส่งลูกคุณเข้าโรงเรียนแพงที่สุด
อืม
ส่งลูกคุณไปเรียนขี่ม้า
อืม
นะคะส่งลูกคุณไปเรียนบัลเล่
ครับ
ส่งลูกคุณไปต่าง
ไปพวก finishing school ทั้งหลาย
ประเทศ ไป finishing school ทั้งหลาย ไป fishing
โรงเรียนการเรือง
fishing ตกเกี่ยวหาผู้ชายไม่ใช่เดี๋ยวมาคุยกันต่อว่าการลงทุนเหล่านี้นะคะ
<chuckles> โรงเรียนการเรือนทั้งหลายมาต่อ ครับ
ก็คล้ายๆกับการหาสินสอดให้กับผู้ชายค่ะ
ครับ